สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ หก ตุลาคมนี้เตรียมพบกับการอัปเดตครั้งใหม่ของ FIFA Online สี่ วันนี้ครับเราจะพามาส่องดูกันคร่าวๆ ว่าแพตช์ใหม่นี้มีอะไรน่าสนใจเข้ามาบ้าง ไม่รอช้าครับเสียเวลาไปชมกันเลยดีกว่า อย่างแรกเลยครับคือการอัปเดตโหมด Ranking หรือที่เรียกกันว่า Ranking สองจุดศูนย์ ต้องบอกก่อนนะครับว่า Ranking สองจุดศูนย์ นี้เป็นการอัปเกรด Rank หนึ่งต่อหนึ่ง ให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้น มาเริ่มกันที่หน้าต่างของโหมดนี้เลยครับ สังเกตได้ว่าจะไม่แตกต่างจากเดิมมากนัก แต่จะมีการเพิ่มแถบ Weekly League ขึ้นมา อธิบายตรงนี้ง่ายๆครับ ก็คือในหน้านี้จะเป็นการสุ่มผู้เล่นที่มีอันดับแรงใกล้เคียงกับเรา ยี่สิบ คน ในแต่ละสัปดาห์ให้มารวมกัน เพื่อทำการแข่งขันกันแบบระบบลีก จะมีการเลื่อนชั้น หากสัปดาห์นั้นคุณจบเป็นอันดับท็อป หรือมีการตกชั้นได้หากเราจมบ๊วยในสัปดาห์นั้น ซึ่งก็มีโอกาสที่เพื่อนของเราจะเข้าร่วมด้วยนะครับ หากผ่านเกมสอบจัดอันดับ สาม เกมแรก แล้วแรงใกล้เคียงกัน และแน่นอนว่าการสอบ สาม เกมแรกนี้สำคัญมากๆ เพราะถ้าเราทำได้ดี ก็มีโอกาสเริ่มต้นในลีกที่สูงตั้งแต่แรก ดูมาจนถึงตอนนี้ หลายคนอาจจะสงสัยว่า Weekly League นั้นต้องเล่นแยกกับแรงเดิมหรือเปล่า จริงๆแล้วไม่ต้องเลยครับ เพราะการเก็บแต้มใน Weekly League นั้นก็มาจากการเล่นแรงหนึ่งต่อหนึ่งแบบที่เราเล่นปกติอยู่แล้ว ถ้าชนะก็ได้ สาม คะแนน เสมอ หนึ่ง คะแนน และแพ้ไม่ได้คะแนนเหมือนกันสรุปง่ายๆก็คือเราเล่นแรงไต่อันดับเหมือนเดิมนั่นแหละครับ แต่เพิ่มเติมคือคะแนนเอามาใช้ตรงนี้ด้วย ได้แข่งขันกันสนุกๆ พร้อมรับของรางวัลเล็กน้อยเพิ่มเติมไปอีก แถมยังตั้ง status ขิงกับคนในลีกได้ด้วยนะครับ ความเก่งก็สำคัญ แต่กับ Weekly League สิ่งที่สำคัญกว่าคือความสม่ำเสมอ ถึงจะแพ้เยอะ แต่ถ้าเราเล่นเยอะ ชนะเยอะได้ด้วย ก็มีโอกาสที่จะได้แต้มเยอะกว่าคนอื่น ที่สำคัญนะครับจำเป็นต้องเล่นอย่างต่อเนื่อง เพราะหากเราไม่มีการเล่นหรือเคลื่อนไหวภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ก็จะถูกตัดสิทธิ์และตกชั้นใน Weekly League สัปดาห์นั้นหน้าถัดมาคือเป็นหน้าเก็บสถิติการเล่นส่วนตัว ว่านักเตะของคุณเล่นในแรง Weekly League ไปกี่เกม ใครยิงได้เท่าไหร่ จ่ายเท่าไหร่ ทำสถิติส่วนตัวเป็นยังไงบ้าง ตรงจุดนี้นี่น่าจะช่วยให้เราพอปรับแก้ทีมได้นะครับ หากนักเตะคนไหนมีสถิติการเล่นที่ไม่ดี หรือใครเป็นเดอะแบกตรงนี้บอกหมดเลยครับ ส่วนที่ สาม จะต่อเนื่องมาจากหน้าก่อน แต่อันนี้จะเป็นการเก็บสถิติจากผู้เล่นทุกคนใน Weekly League ของคุณ นักเตะคนไหนและของใครครับนำเป็นดาวซันโว หรือเป็นเจ้าแห่งแอสซิสต์ก็จะบอกทั้งหมดด้วย เรียกได้ว่าใครที่นำดาวซันโวด้วยนำในตารางลีกด้วย ยิ่งขิงมันเข้าไปใหญ่ นอกจาก Weekly League แล้วก็ยังมีการเพิ่มระดับของ Ranking หนึ่งต่อหนึ่ง เข้ามาด้วย จากเดิมครับพอเราเล่นไปถึง World Class หนึ่ง ก็จะขึ้นไปเป็น Challenger และ Champions ตามลำดับ แต่ตอนนี้ครับหลังจาก World Class หนึ่ง ก็จะเป็น Rank Challenger ขั้น สาม ขั้น สอง ขั้น หนึ่ง และ Super Challenger แล้วค่อยเป็น Champion แทน นอกจากนี้ครับยังมีการเพิ่มและปรับรางวัล โดยเฉพาะชุดการแข่งของแต่ละขั้นให้เป็นแบบใหม่อีกด้วย เกือบลืมครับในส่วนของ Ranking ยังมีการเพิ่มให้เราเลือกก่อนเล่นได้ครับว่าเราอยากเล่นแบบ Extra Time หรือต่อเวลาพิเศษเพื่อหาผู้ชนะไปเลยหรือไม่ ถ้าเรากดเลือกต่อเวลา แล้วฝั่งตรงข้ามเลือกต่อเวลาด้วย เกมนั้นครับหากจบเสมอก็จะต่อเวลาพิเศษไปจนถึงจุดโทษเพื่อหาผู้ชนะ แต่ถ้าเรากดเลือกแล้วฝั่งตรงข้ามไม่ได้กดเลือกต่อเวลาด้วย เกมนั้นก็จะจบใน เก้าสิบ นาทีเช่นเดิมครับ อีกอย่างที่น่าสนใจครับจนต้องขอแถมให้หน่อยก็คือระบบล็อกนักเตะ ระบบนี้ครับนอกจากจะป้องกันการเผลอไปปลดทิ้งหรือเอาไปย่อยทิ้งแล้วนะครับยังป้องกันการถูกแฮ็กได้ด้วย เพราะเราสามารถตั้งรหัสผ่านล็อกนักเตะแยกไว้ได้ครับแถมถ้าเกิดมีการปลดล็อกนักเตะสำเร็จก็ยังต้องรอถึง หกสิบ นาทีครับกว่าเราจะกลับมาตั้งขาย หรือปลดทิ้งนักเตะได้ ตรงจุดนี้ก็เพื่อป้องกันครับหากว่าเราถูกแฮ็กยังพอมีเวลาให้กลับมาล็อก หรือเปลี่ยนรหัสได้ทัน สำหรับแพตช์ใหม่นี้ครับก็ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ นอกจากระบบใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามาแล้ว ก็ยังมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ รวมไปถึงนักเตะคลาสใหม่เพิ่มเข้ามาอีกเพียบ พบกัน หก ตุลาคมนี้พร้อมกันในเกม FIFA Online สี่ แน่นอนครับ อย่าลืมมาจอยกันเยอะๆนะครับ